เริ่มกันที่นะฮะเหรียญนี่ดีกว่านะฮะ นี่ อันนี้คือเหรียญใบขี้เหล็กสธนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่ออ่าใบขี้เหล็กหลวงนะครับข้างโรงพยาบาลคลองสามวานะฮะอ่าเนี่ยฮะ รูปร่างหน้าตานะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านบนเขียนว่าที่ระลึกด้านล่างหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ถือว่า มีความสวยงามนะนะครับเป็นเสน่ห์ของเหรียญรุ่นนี้เลยซึ่งแตกต่างไปจากเหรียญใบขี้เหล็กทุกรุ่นเลยนะของหลวงปู่แผ้วปวโรฮะนี่ด้านหลังมีพระ นามาภิไธยนะครับย่อสอทอด้วยนะฮะนี่องค์สมเด็จพระเทพนะครับ นี่ลองดู เสด็จวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลแปดสิบสี่พรรษามหาราชนะครับนี่เหรียญนี้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยอ่าปีห้าหกนะครับปีห้าหกนะอ่ารุ่นนี้ก็จะมีพระนามาภิไธยย่อนะครับนี่มี ด้านหลังเนี่ยฮะด้านหลังเหรียญนะครับสอทอนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะดูนะแล้วก็ออกที่วัดประชาราษฎร์บำรุงนะฮะวัดรางหมันนี่ นี่เลขมี number ด้วยนะนะครับทุกเหรียญจะต่อ number เลยฮะห้าห้าหกสี่นะครับห้าห้าหกสี่อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะ มีความพิเศษครับเหรียญนี้บอกเลยนะครับว่าสวยงามนะครับ โดยเฉพาะการออกแบบนะครับของเหรียญนะครับถือว่ามีความตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเหรียญใบขี้เหล็ก นะฮะของหลวงปู่ทุกรุ่นเลยนะครับเกือบจะทุกรุ่นนะตั้งแต่สี่เจ็ดมาเลยห้าสี่ ห้าหกนะครับนี่อันนี้คือรุ่นที่ มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับก็ สร้างจำนวนไม่มากนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะนะอ่าปัจจัยก็เพื่อไปใช้นะครับในสาธารณประโยชน์นะรุ่นนี้เนี่ยฮะ อ่าดูความสวยงามนะครับ ให้ชมนะฮะความคมชัดของเหรียญนะครับนี่ขอบเหรียญเนื้อทองเหลืองฮะสวยมากนะครับนี่ รอยเขาเรียกว่าการปั๊มนะฮะเป็นเหรียญยุคยุคใหม่นะฮะเหรียญยุคใหม่ที่ ลักษณะการปั๊มเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ฮะ เส้นสายลายความคมชัดนะครับลองดูนะครับนี่ต่อโค้ดด้วยนะฮะนี่ นะครับต่อ number ด้วยนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่อยู่ในลำดับที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเลี่ยมกรอบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเลี่ยมเลเซอร์นะเลี่ยมลักษณะแบบเป็นเลเซอร์นะครับแบบนี้นะครับ มาชมใบหน้าองค์หลวงปู่กันฮะเป็นไงฮะเพื่อนๆนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ช่างแกะบล็อกพิมพ์นี่ต้องมีความตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ มีความ พิเศษมากๆนะครับได้รับอนุญาตให้ มี พระ นามาภิไธยย่อนะครับสธอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับนะดูนะฮะความสวยงามนะครับอ่าเหรียญนี้นะครับใครสนใจนะติดต่อได้นะครับ